มีข่าวดีของคนที่จะเดินทางไปสหรัฐไม่ต้องต่อเครื่องแล้วนะครับ หลังจากนี้ไทยสหรัฐจะบินตรงถึงกันได้เลยครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยองค์การบริหารการบินแห่งสหรัฐอเมริกาหรือ FAA เขาลดระดับมาตรการความปลอดภัยการบินของไทยนะครับอยู่ที่ Category 2 หรือ Cat 2 มาตั้งแต่ปี 2558 เพราะเขามองว่าเราเนี่ยมีปัญหาหลายด้านนะครับ เช่นเรื่องการไม่มีกฎหมายห้ามฝ่ายนโยบายแทรกแซงงานด้านความปลอดภัย เรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยที่ไม่ดีพอ หรือเรื่องของการฝึกอบรมบุคลากรในงานด้านความปลอดภัยที่ไม่มากพอครับ แต่ว่าสุดท้ายครับเราเนี่ยก็สามารถแก้ไขปัญหาที่สหรัฐเรียกร้องได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ผ่านขั้นตอนการตรวจขั้นสุดท้ายหรือว่า Final Discussion ไปเมื่อเดือนที่แล้ว ก่อนที่สหรัฐครับจะประกาศให้ไทยกลับมาอยู่ในกลุ่มประเทศที่มีมาตรฐานการบินสากลหรือ Cat 1 เรียบร้อยครับ สิ่งที่เราจะได้รับเมื่อกลับไปอยู่ใน Cat 1 ก็คือไทยจะบินตรงไปสหรัฐได้นะครับ สามารถเปิดหรือขยายเส้นทางบินจากไทยไปสหรัฐได้ รวมถึงประเทศหรือดินแดนที่กำหนดมาตรฐานโดยอิงตาม FAA อย่างเช่นเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น และฮ่องกง แน่นอนว่าคนไทยก็จะมีตัวเลือกการเดินทางมากขึ้นนะครับ ทั้งเส้นทางเวลาเดินทาง ราคาก็จะแข่งขันกันมากขึ้น ดังนั้นค่าโดยสารมีแนวโน้มที่จะถูกลงด้วยครับ และเมื่อการบินของไทยมีมาตรฐานสากลขนาดนี้ นักท่องเที่ยวต่างชาติเชื่อมั่น ประโยชน์ก็จะตามมาอีกหลายภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบิน การท่องเที่ยว และบริการที่เกี่ยวข้อง รวมถึงยังเพิ่มโอกาสในการจ้างงานในสายการบินต่างประเทศด้วยนะครับ นักบินไทยที่อาจจะเคยถูกปฏิเสธงานเนื่องจากข้อจำกัดจาก FAA จะสามารถสมัครงานกับสายการบินต่างชาติได้มากขึ้น ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับต่ออุตสาหกรรมการบินของไทยครับ
สมัยก่อนเราจะไปสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเมืองใดก็แล้วแต่ เราจะต้องไปเปลี่ยนเครื่องนะครับ เช่นเราจากกรุงเทพไปที่โตเกียว โตเกียวไปที่ซีแอตเทิลซีแอตเทิลไปที่เดนเวอร์ เดนเวอร์ไปดีทรอยต์นิวยอร์กอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งการปรับลักษณะเช่นนี้เนี่ยจะทำให้เครื่องบินจากประเทศไทยจากสุวรรณภูมิเนี่ยสามารถ direct flight ไปที่เมืองต่างๆ ทั้งฝั่งตะวันออกและตะวันตกของสหรัฐอเมริกาได้ ก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์มากขึ้นนะครับ เนื่องจากลดเวลาชั่วโมงในการบิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าขายเรื่องการขนส่งสินค้า รวมทั้งเครื่องบินที่เราเรียกกันว่า private jet เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะเดินทาง direct flight จากกรุงเทพมหานครไปสู่เมืองต่างๆ ของสหรัฐอเมริกาได้ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีในรอบ 10 ปีนะครับที่รัฐบาลไทยนั้นได้รับการปลดล็อกจากระดับที่ 2 มาอยู่ในลำดับที่ 1